สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ นะวันนี้ถือโอกาสฤกษ์งามยามดีนะท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมารีวิวถนนเส้น หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ วิ่งจากอำเภอเชียงดาวนะครับผ่านบ้านอรุโณทัย แล้วก็บ้านสินชัยนี่ตรงมาดอยอ่างขางนะครับซึ่งบรรยากาศ ถนนเส้นนี้รีวิวทำไมเนื่องจากว่าถนนเส้นนี้ ทำการซ่อมแซมแล้วก็ทำการลาดผิวถนนใหม่นะครับวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสมาเก็บบรรยากาศนะครับแล้วก็พามารีวิวถนนเส้นใหม่เส้นนี้เลยนะฮะไม่ได้เส้นใหม่หรอกแต่มันเป็นการทำถนนใหม่อ่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะว่าถนนตอนนี้เป็นยังไงบ้างขับแบบไหนถึงจะขึ้นได้สะดวกหรือไม่นะฮะก็ชมบรรยากาศเลยตอนนี้ก็อย่างบรรยากาศอย่างในคลิปที่เห็นด้านหน้าเลยนะครับถนน สุดยอดเลยครับ นี่เห็นไหมฮะถนนใหม่ใครที่จะมาเที่ยวอ่างขางช่วงนี้ แล้วก็ปีต่อๆไปไม่ต้องขับรถแล้วก็ตกหลุมตกบ่ออีกแล้วนะครับถนนเราได้ถนนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมสุดยอดมากๆเลยครับมาเราชมบรรยากาศ ถนนทางมาเส้นนี้ดีกว่าครับว่าดีขนาดไหนแล้วนะท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับ วันนี้บรรยากาศ เส้นทาง อัปเดตของเรานะฮะ มีหมอกให้ชมด้วยนะท่านผู้ชม ขับรถผ่านภูเขาแบบนี้แล้วเจอหมอกแบบนี้โอ้โหแต่อย่ามากนะถ้ามากก็ขับลำบากนะท่านผู้ชม นี่ฮะวันนี้ไม่ได้ขับเองวันนี้มีผู้ช่วยครับนี่ แล้วก็สวัสดีครับกัน
ใช่ครับ
<laughs> วันนี้มีผู้ช่วยครับท่านผู้ชม นี่เพิ่งหัดขับรถได้ ยังไม่ถึงเดือนนะท่านผู้ชม วันนี้ปล่อยให้วิ่งถนนทางเขาแบบนี้แล้วนะ นี่ฮะ บรรยากาศถนนดีมากนะท่านผู้ชม ดูฮะ สุดยอด เมื่อก่อนเราวิ่งเส้นนี้นะ แบบกระเทือน เอ่อลำ อะไรวะลำไส้ในท้องมากๆเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันจะ กระเด้งกระดอนกระเด้งกระดอนตลอดเส้นเลยนะ แต่มาตอนนี้โอ้โห สุดยอดมากนะท่านผู้ชม เพิ่งทำเสร็จได้ยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลยนะฮะ นี่แล้วก็ข้างทางก็ยังทำรั้วกั้นแบบนี้ให้ด้วย โอ้โห สุดยอดมากครับ ดูถนนโค้งมุมนี้อย่างสวยนะท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับ นี่ฮะ วันนี้เราจะรีวิว อันนี้ช่วงขาที่ เดินทางมาจากดอยอ่างขางนะครับ แต่วันนี้ผมจะรีวิวไปถึงแค่ จุดชมวิวสุยถังนะครับ เพราะว่า มันจะเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มซ่อมแซมตั้งแต่บ้านผาแดงนะครับ แล้วก็ยิงตรงมาถึงดอยอ่างขางเลยนะ บรรยากาศตลอดเส้นที่นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชม โอ้สุดยอดถนนดี วิ่งเรียบมากเลยไม่มีแบบ คือดีอะไม่มีขรุขระเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ เมื่อก่อนนี้คือวิ่ง รู้เลยว่าเราจะต้องเจอกับสภาพถนนแบบไหนนะ แต่ตอนนี้ มือใหม่หัดขับแบบนี้ยังขับได้เลยท่านผู้ชม สุดยอดมากครับนะ ชมบรรยากาศกันยาวๆเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวสุยถังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ก็ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ ก็ล้อมรั้วอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ แล้วก็ยังไม่เปิดให้เข้าเที่ยวชมเนาะ ส่วนจุด ชมวิวฝั่งด้านนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาชม วิวข้างทางได้อยู่เนาะ แต่ว่า จะไม่สามารถเข้าตรงบริเวณลานกลางเต็นท์ได้นะครับ ซึ่งปีนี้ ไม่รู้ว่าจะได้เปิดหรือเปล่านะครับ สถานการณ์โควิด ก็ค่อนข้างที่จะ สุดๆเหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่ก็หวังว่าคงจะดีขึ้นในเร็วๆนี้เนาะ โอ้นี่คือบรรยากาศนะครับหมอกกำลังไหลผ่านนะเห็นไหมฮะ สุยทางของเรา บรรยากาศดีมากๆเลยครับวันนี้ ก็ถือเป็นการ มารีแลกซ์นะครับแล้วก็เก็บบรรยากาศ ทาง นะครับเส้นทางของการ เดินทางมาที่นี่นะครับตรงจุดชมวิวสุยถังที่นี่นะครับก็ใช้เวลาเดินทางจาก ดอยอ่างขางนะครับมาจุดชมวิวสุยถังนี่ก็ประมาณโดยประมาณเนาะก็แค่ ยี่สิบนาทีนะครับ ไม่นาน กำลังดีเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศวันนี้ ก็ ถามว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างก็ เมื่อกี้ระหว่างทางมาก็เจอฝนนิดๆหน่อยๆนะฮะ หมอกกำลังไหลผ่านมาแบบนี้เลย ก็บรรยากาศก็ดีไปแบบนะครับก็เดี๋ยวเราก็เก็บบรรยากาศขากลับกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ รีวิว สภาพถนนที่ทำการซ่อมแซมแล้วก็ ทำใหม่ของเส้นนี้นะครับหลังจากนี้ก็ เราก็จะไป ชมบรรยากาศจุดอื่นกันต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับจุดอื่นหมายถึงว่าถนนนะครับเราจะไม่รีวิว กลับไปทางด้านนู้นแล้วแต่เราจะรีวิวกลับไปดอยอ่างขางอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าบรรยากาศระหว่างทางจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค ตามมาชมกันเลยครับ วิ่งมาต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เห็นบรรยากาศวิวมันสวยดีฮะต้นไม้เขียวไปหมดเลย เลยขออีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะวันนี้ไม่มีแดดนะท่านผู้ชม เมฆเต็มฟ้าอีกแล้วนะฮะ นี่บรรยากาศถนนเส้นนี้ จริงๆถนนเส้นนี้สวยนะท่านผู้ชม สวยในรูปแบบแบบเราวิ่ง รถผ่านแบบ วิ่งผ่านกลางเขาแล้วก็มีต้นไม้แบบเต็มสองข้างทางแบบนี้มัน ฟิลมันได้นะบรรยากาศมันดีจริงๆนะท่านผู้ชม เนาะ สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าท่านผู้ชมดูว่า ดู เขียวไปหมดเลย โอ้โหตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป บ้านผาแดงนะท่านผู้ชมแต่ไม่ถึงนะไม่ถึง เราจะขับมาชมบรรยากาศอีกสักนิดแล้วก็เดี๋ยวก็จะขับย้อนกลับไป อ่างขางเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม วันนี้ ตั้งใจมารีวิวถนนให้อย่างเดียวนะครับว่าถนนเส้นนี้ได้รับการดูแลและก็ซ่อมแซม ทำผิวถนนใหม่เกือบตลอดทั้งเส้นแล้วนะฮะเหลืออยู่แค่บริเวณ บ้าน สินชัยมาถึงบ้านผาแดงเท่านั้นนะฮะระยะทางจากนั้น มาก็ไม่ไกลแล้วนะฮะก็ประมาณสัก หกเจ็ด กิโลได้เหลือแค่นั้นเองนะฮะถนนเส้นนี้ก็จะสมบูรณ์แบบละส่วนตั้งแต่บ้านผาแดงนะฮะยิงยาวไปดอยอ่างขาง ถนนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการอัปเดตถนนเส้นทางขึ้นอ่างขางที่ ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมโอเค เรามาชมบรรยากาศยาวๆเลยแล้วกันนะครับ กลับกันแล้วท่านผู้ชม ฝนตกด้วยนะฮะวันนี้บรรยากาศโอ้สุดยอด ถนนเส้นนี้ ขับสบาย ขนาดมือใหม่หัดขับยังขับได้นะท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่า รถแบบไหนขึ้นได้บ้างแล้วก็ ใช้อะไรขึ้นได้บ้างนะครับที่แน่ๆอย่างที่เห็นตอนนี้ก็คือ เนี่ยรถเล็กเอารถเล็ก มือใหม่หัดขับยังขับได้สบายๆเลยนะครับอันนี้เพิ่งหัดได้เดือนกว่าๆเองนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือการลงสนาม ขับมาทางเส้นนี้ครั้งแรกของ มือใหม่หัดขับเลยนะครับนี่ฮะแต่ว่าข้อดีของรถคันนี้ก็คือ จะใช้ระบบเกียร์ออโต้นะฮะมันก็เลยทำให้ขับได้ง่ายหน่อยแต่ถ้าใครที่เป็นเกียร์ธรรมดาจะยิ่งขับสนุกกว่านี้อีกนะท่านผู้ชม นี่ฮะ เกียร์ออโต้เนี่ยเหมาะสำหรับ มือใหม่แล้วก็อยากจะลองขับขึ้นเขานะครับรถแบบไหนขึ้นได้บ้างนะฮะก็จะมีทั้ง ผมว่าเส้นเนี้ยขึ้นได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นรถเครื่อง พันสองขึ้นไปนะครับ รถเก๋งนะฮะรถ อีโคคาร์พวกเนี้ยขึ้นได้หมดเลยนะฮะ แต่ ถ้าเป็นรถเล็กก็แนะนำว่าอย่าบรรทุกเยอะเกินไปนะครับเพราะมันจะมีช่วงบางช่วงนะครับที่ถนนมันค่อนข้างที่จะ ชันอยู่ บ้างอยู่สองจุดนะฮะจุดชันๆเนาะแต่นอกนั้นก็ แบบนี้วิ่งเลาะเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับใครที่มาเที่ยวอ่างขางแล้วก็อยากเจอบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ ขับผ่านป่าผ่านเขานะฮะก็แนะนำเส้นนี้นะฮะเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดนะครับวิ่งผ่านอำเภอเชียงดาวนะครับตัดเข้าบ้านอ่า เขาเรียกว่าบ้านอะไรเนี่ย บ้านอรุโณทัยนะครับตรงมาบ้านอรุโณทัยแล้วก็ ผ่านมาหมู่บ้านสินชัยนะครับแล้วก็ผาแดงแล้วก็ตรงมาที่อ่างขางเลยนะฮะก็ถนนก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม นี่ฮะบรรยากาศวันนี้วิ่งผ่านหมอกกันเลยทีเดียวนะโอ้โหสุดๆเลยท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากๆเลยครับนี่ ครับ เราชมบรรยากาศกันยาวๆกันเลยแล้วกันนะครับ อ๋อท่านผู้ชมวันนี้ได้ฝึก skill คนขับรถ ฝนตกอย่างหนักเลยท่านผู้ชมดูโอ้โห เกือบมองไม่เห็นถนนแล้วนะท่านผู้ชมดูดู โอ้โห สุดยอดนะวันนี้บรรยากาศ <laughs> การรีวิวถนนของเราได้ครบรสมากเลยครับ เนาะฝนตกอย่างหนักเลยนะท่านผู้ชม ค่อยๆขับครับเส้นนี้ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแคบหน่อยนะครับถนนก็ความกว้างก็เท่าเดิมนะครับไม่ได้ ขยายให้กว้างขึ้นเนาะแต่ว่าแค่ทำผิวถนนให้มัน เอ่อ จะเรียกว่าไง ให้มันเรียบขึ้นให้มันขับง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะฮะ แต่ผมว่าแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับต้องขอบคุณหมวดการทางนะฮะที่มา ทำถนนใหม่ให้คนบนดอยอ่างขางแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวดอยอ่างขางได้ใช้งานอย่างกันแบบสะดวกสบายอย่างนี้นะครับ อ้าวชมบรรยากาศ ยาวๆแล้วกันนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างครับนี่คือบรรยากาศทางขึ้นดอยอ่างขางนะครับ ที่ทำการซ่อมแซมบำรุงแล้วก็ทำผิวถนนใหม่ ตลอดเกือบทั้งเส้นนะครับตั้งแต่บ้านผาแดงนะครับจนถึงดอยอ่างขางของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบรรยากาศวันนี้ มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันท่ามกลาง สายหมอกกันแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมหวังว่าคงจะถูกใจนะครับสำหรับสายที่กำลังเตรียมตัวจะมาเที่ยวดอยอ่างขางนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังมาเที่ยวไม่ได้นะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะฮะเลยทำให้ต้องเลื่อนกันไปก่อนเนาะ แต่ว่าบรรยากาศนะครับถนนเส้นทางมาอ่างขางเส้นนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้เลยนะครับขับง่ายมากๆนะครับแม้กระทั่งมือไม่หัดขับยังขับได้แบบสบายๆนะท่านผู้ชมสุดยอดมากๆเลยนะครับใครที่มี plan จะมานะครับเส้นนี้เป็นอีกหนึ่งเส้นทางในการขึ้นดอยอ่างขาง ที่ค่อนข้างที่จะผมว่าวิวสวยที่สุด ของการเดินทางมาดอยอ่างขางแล้วนะครับเพราะว่ามันจะวิ่งผ่านเขามาเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้วิ่งผ่านทางชันด้วยนะฮะเส้นนี้รถเล็กก็สามารถวิ่งได้นะฮะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากจะขับรถขึ้นดอยอ่างขางแล้วก็ไม่อยากจะขับทางชันมากนะครับก็แนะนำเส้นนี้เลยนะฮะแต่ มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมาเส้นนี้มันจะเจออุปสรรคนะฮะก็คือ ถ้ามันเจอหมอกหนาๆนะฮะมันจะขับยากหน่อยหนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศ รีวิวเส้นทางขึ้นอ่างขางนะครับเส้นทางหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดนะฮะเชียงดาวบ้านอรุโณทัยนะฮะบ้านสินชัยแล้วก็บ้านผาแดงผ่านดอยอ่างขางของเราก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันยังไงที่ไหนต่อก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ